สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องโครงสร้างข้อมูลแบบต้นไม้ หรือที่เรียกว่า Tree Data Structure นะครับ
ค่ะ
มันเป็นวิธีเก็บข้อมูลแบบเป็นชั้นๆนะครับ คล้ายๆ ผังองค์กร หรือไม่ก็แผนผังครอบครัวที่เราคุ้นเคยกัน
ใช่เลยค่ะ
ข้อมูลหลักๆ ที่เราจะดูกันวันนี้เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจคอนเซปต์หลักๆ ของมันว่าคืออะไรทำงานยังไง โดยเฉพาะแบบที่เรียกว่าต้นไม้ทวิภาคหรือ Binary Tree ครับ
ค่ะ แล้วก็มีจุดที่น่าสนใจนะคะ คือ ชื่อมันคือต้นไม้ใช่ไหมคะ แต่ว่าเวลาเรานึกภาพในทางคอมพิวเตอร์เนี่ยต้องกลับหัวนิดนึงค่ะ
กลับหัว
<laughs> ค่ะ
ยังไงนะครับ
คือรากหรือ root node นะคะ มันจะอยู่ข้างบนสุดเลย แล้วค่อยๆ แตกกิ่งก้านลงมาข้างล่าง เหมือนต้นไม้จริง ๆ ที่เราเห็น แต่มันกลับหัวอยู่ค่ะ
อ๋อ น่าสนใจครับ กลับด้านกับที่เราเห็นในธรรมชาติ งั้นเรามาเริ่มกันที่ส่วนประกอบพื้นฐานก่อนเลยไหมครับ ว่ามีอะไรที่เราต้องรู้จักบ้าง
ได้เลยค่ะ หลักๆเลยนะคะ ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าโหนดก่อนนะคะ ก็คือเหมือนจุดหรือก้อนข้อมูลแต่ละก้อนในต้นไม้ค่ะ
ครับผม
โหนดที่อยู่บนสุดเลย ไม่มีใครอยู่เหนือขึ้นไปอีกแล้ว อันนั้นเราเรียกว่าโหนดราก root node ค่ะ
ตัวเริ่มต้นเลยว่างั้นเถอะครับ
ใช่ค่ะ จากนั้นนะคะโหนดที่แตกออกมาจากโหนดอื่นโดยตรงเนี่ย ก็จะเรียกว่าโหนดลูก child node
อือฮึ
ส่วนโหนดตัวแม่ที่ลูกแตกออกมาก็คือโหนดพ่อแม่ parent node ของลูกๆกลุ่มนั้นนั่นเองค่ะ
โอ้อันนี้เหมือนแผนผังครอบครัวเลยนะครับ สมมุติว่า A เป็นราก แล้วมี B กับ C แตกออกมาจาก A
ค่ะ
แสดงว่า A เป็นพ่อแม่ B กับ C ก็เป็นลูก
ถูกต้องค่ะ
แล้วถ้า B กับ C ออกมาจาก A เหมือนกัน แบบนี้ก็เป็นพี่น้องกันหรือ sibling node ด้วย ถูกไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เป๊ะเลย การเปรียบเทียบแบบนี้ช่วยให้เห็นภาพง่ายมากๆเลยค่ะ
แล้วมีอะไรอีกครับ
ก็จะมีโหนดที่อยู่ปลายสุดอะค่ะ คือไม่มีลูกแตกออกไปต่อแล้ว อันนี้เราเรียกว่าโหนดใบ leaf node
อ๋อ เหมือนใบไม้ปลายกิ่งจริง ๆ เลย
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็จะมีศัพท์อื่นๆ อีกนิดหน่อยอย่าง degree degree ก็คือจำนวนลูกของโหนดนั้นๆ ค่ะ
ครับ
หรือพวกความสูง height ของต้นไม้ก็วัดจากรากไปถึงใบที่อยู่ไกลสุด ส่วนความลึก depth ก็วัดจากรากมาถึงโหนดที่เราสนใจค่ะ โดยรากจะมีความลึกเป็นศูนย์
โอเคครับ พวกนี้อาจจะยังไม่ต้องลงรายละเอียดมากเอาแค่พอเห็นภาพรวมโครงสร้างเนอะ
ใช่ค่ะ เอาคอนเซปต์หลักๆ ก่อนค่ะ
โอเคครับ พอเห็นภาพโครงสร้างคร่าวๆแล้ว ทีนี้เจาะมาที่ตัวต้นไม้ทวีภาคหรือ Binary Tree ที่เราเกริ่นไว้ตอนแรกเลยครับ มันต่างจากต้นไม้ทั่วไปยังไงครับ
จุดเด่นสำคัญก็ตามชื่อเลยค่ะ ทวิที่แปลว่า 2
ครับ
หมายความว่าใน binary tree เนี่ย แต่ละโหนดจะมีลูกได้อย่างมากที่สุดแค่ 2 โหนดเท่านั้นค่ะ
อ๋อ แค่ 2 เท่านั้น
ค่ะ คือมีลูกซ้าย left child กับลูกขวา right child หรืออาจจะไม่มีลูกเลยก็ได้ หรือมีแค่ข้างเดียวก็ได้ แต่ห้ามเกิน 2 ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ จำกัดแค่ 2 แขนงนี่เอง แล้วเวลาคอมพิวเตอร์มันเก็บโครงสร้างแบบนี้มันเก็บยังไงครับ เก็บเป็นรูปภาพเลยหรือว่า
อ๋อ ไม่ใช่ภาพค่ะ แต่วิธีหนึ่งที่เขานิยมใช้กันคือใช้ array 1 มิติ 1D array มาช่วยแทนโครงสร้างต้นไม้นะคะ
Array ที่เป็นช่องๆเรียงกันไป
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพเราเอาโหนดมาเรียงตามลำดับชั้นนะคะ จากบนสุดลงล่าง แล้วในแต่ละชั้นก็เรียงจากซ้ายไปขวา
อือหือ
แล้วก็เอาไปใส่ในช่องของ array ตามลำดับนั้นเลยค่ะ โหนดรากก็จะอยู่ที่ index แรกสุดก็คือ index 1 ค่ะ
อ๋อ เรียงตามเลเวลไปเรื่อยๆ ซ้ายไปขวา แล้วถ้าบางชั้น โหนดมันไม่เต็มล่ะครับ สมมุติโหนดพ่อมีแต่ลูกซ้าย ไม่มีลูกขวา ตอนเรียงลง array จะทำยังไงครับ
คำถามดีมากค่ะ ถ้าเกิดต้นไม้มันไม่ได้สมบูรณ์ทุกชั้นนะคะ ตอนที่เราจะแปลงไปใส่ array เนี่ย เราอาจจะต้องเหมือนกับว่าเติมโหนดว่างๆ หรือค่า null เข้าไปในตำแหน่งที่มันควรจะมีแต่ไม่มีนะคะ
อ๋อ เติมให้มันเต็มชั้นไปก่อนในความคิด
ใช่ค่ะ เพื่อให้ลำดับใน array มันยังสะท้อนโครงสร้างความสัมพันธ์ของพ่อแม่ลูกตามเดิมได้อยู่ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ทีนี้พอเรามีข้อมูลเก็บในโครงสร้างแบบนี้แล้ว สมมุติเราอยากจะเข้าไปดูข้อมูลทุกๆ โหนดเลย เราจะเดินหรือท่องเข้าไปในต้นไม้ได้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ การท่องเข้าไปในต้นไม้หรือที่เรียกว่า traversal เนี่ยนะคะสำหรับ binary tree ก็มีวิธีหลักๆ อยู่ค่ะ ที่นิยมกันมากๆ จะมี 2 แนวทางใหญ่ๆ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
แนวทางแรกคือท่องแบบแนวลึก Depth First Search หรือ DFS ค่ะ กับอีกแนวทางคือท่องแบบแนวกว้าง Breadth First Search หรือ BFS ค่ะ
แนวลึกกับแนวกว้างมันต่างกันยังไงครับสองแบบนี้
แบบแนวลึก Depth First นะคะ มันจะพยายามลงไปให้ลึกที่สุดในกิ่งใดกิ่งหนึ่งก่อนค่ะ
อ๋อ ดิ่งลงไปก่อน
ใช่ค่ะ พอสุดทางแล้วค่อยย้อนกลับขึ้นมาแล้วไปลงกิ่งอื่นต่อ ซึ่งมันก็มีวิธีย่อยๆ อีก 3 แบบหลักๆ คือ pre-order in order post order ค่ะ
ครับ
แต่แบบที่น่าสนใจมากๆ คือ in order LNR ค่ะ เพราะถ้าเราใช้กับต้นไม้แบบพิเศษที่เรียกว่า binary search tree นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้จากการท่องแบบ in order เนี่ย ข้อมูลมันจะเรียงจากน้อยไปมากให้เราเลยอัตโนมัติเลยค่ะ
โห เจ๋งเลย งั้นอีกแบบละครับ แนวกว้าง
แบบแนวกว้าง breadth first อันนี้จะตรงไปตรงมาค่ะ คือเราจะเยี่ยมโหนดไปทีละระดับชั้นเลย จากบนลงล่าง
อ๋อ เก็บชั้นบนให้หมดก่อน ค่อยลงไปชั้นถัดไป
ใช่ค่ะ แล้วในแต่ละชั้นก็จะไปจากซ้ายไปขวา เหมือนเราอ่านหนังสือทีละบรรทัดเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าการเลือกวิธีเดินหรือวิธีท่องเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากได้ข้อมูลออกมาเรียงลำดับแบบไหน เพื่อเอาไปใช้งานต่อนั่นเองนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แต่ละแบบก็มีประโยชน์ต่างกันไป
ทีนี้ขอขยับไปที่การนำไปใช้ประโยชน์ที่สำคัญหน่อยครับ ได้ยินบ่อยมากเลยเรื่อง Binary Search Tree หรือ BST เนี่ยครับ มันคืออะไรแล้วมันช่วยเรื่องค้นหา เพิ่มลบข้อมูลได้ดีขึ้นยังไงบ้างครับ
ค่ะ Binary Search Tree หรือ BST เนี่ย เป็นประเภทหนึ่งของ Binary Tree ค่ะ แต่ว่ามันมีกฎเหล็กเพิ่มเข้ามาข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆ
กฎอะไรครับ
กฎก็คือสำหรับโหนดใด ๆ ก็ตามในต้นไม้ BST นะคะ โหนดลูกที่อยู่ทางซ้ายทั้งหมดจะต้องมีค่าน้อยกว่าค่าของโหนดพ่อเสมอ
อ๋อ ซ้ายต้องน้อยกว่า
ค่ะ และในทางกลับกัน โหนดลูกที่อยู่ทางขวาทั้งหมด จะต้องมีค่ามากกว่าค่าของโหนดพ่อเสมอค่ะ
ขวาต้องมากกว่าพ่อเสมอ
ใช่ค่ะ กฎข้อนี้ล่ะค่ะที่ทำให้ BST มันมีประสิทธิภาพมาก ๆ ในการทำงานกับข้อมูล
แล้วพอมีกฎแบบนี้มันช่วยให้ค้นหาข้อมูลได้เร็วยังไงครับ สมมุติเราอยากหาเลข 93 ในต้นไม้ BST ที่สร้างตามกฎนี้แล้ว
ง่ายเลยค่ะ เราก็เริ่มเทียบที่โหนดรากก่อนเลยค่ะ สมมติรากเป็นเลข 50 นะคะ
ครับ
เราก็ดูว่า 93 ที่เราหาน่ะมันมากกว่าหรือน้อยกว่า 50
93 มากกว่า 50
ใช่ค่ะ พอมากกว่าเราก็รู้ทันทีว่าถ้า 93 มันอยู่ในต้นไม้นี้ มันต้องอยู่ทางฝั่งขวาเท่านั้น เราก็ตัดฝั่งซ้ายทิ้งไปได้เลย แล้วก็ขยับไปดูโหนดลูกทางขวาของ 50
อ๋อ
สมมติลูกขวาคือ 80 เราก็เทียบอีก 93 มากกว่า 80 ใช่ไหมคะ
ครับ มากกว่า
ก็ไปทางขวาต่อ สมมุติเจอ 95 คราวนี้ 93 มันน้อยกว่า 95
อ่า น้อยกว่าต้องไปซ้าย
ถูกค่ะ ก็ขยบไปทางซ้าย ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอ 93 หรือเจอจุดที่มันไปต่อไม่ได้ ซึ่งแปลว่าไม่มี 93 ในต้นไม้นี้ค่ะ การที่เราตัดตัวเลือกทิ้งไปได้ทีละครึ่งทางแบบนี้ มันทำให้ค้นหาได้เร็วมากๆค่ะ
โห สุดยอดเลยครับ ตัดตัวเลือกได้เยอะมากจริง ๆ แล้วถ้าเป็นการเพิ่มข้อมูลใหม่ล่ะครับ สมมติจะเพิ่มเลข 60 เข้าไป
ก็ใช้หลักการเปรียบเทียบเดียวกันเลยค่ะ เริ่มจากราก สมมุติ 50 60 มากกว่า 50 ก็ไปขวา เจอ 80
ครับ
60 น้อยกว่า 80 ก็ไปซ้าย สมมุติเจอ 70
อือหือ
60 น้อยกว่า 70 ก็ไปซ้ายอีก ทำไปเรื่อยๆ จนเจอตำแหน่งที่มันควรจะอยู่ คือเจอโหนดที่ไม่มีลูกในทิศทางที่เราจะไปต่อ หรือเจอตำแหน่งว่างนะคะ ก็เอา 60 ไปเสียบตรงนั้นได้เลย
อ๋อ ก็หาที่ลงตามกฎไปเรื่อย ๆ นั่นเอง
ใช่ค่ะ มันจะหาตำแหน่งที่ถูกต้องของมันเองตามกฎ
แล้วการลบข้อมูลล่ะครับ อันนี้ดูท่าจะซับซ้อนกว่าเพื่อนเลย
ใช่ค่ะ การลบใน BST จะมีความซับซ้อนกว่านิดหน่อยค่ะ มันจะมีหลายกรณีต้องพิจารณาว่าโหนดที่จะลบเนี่ย มันมีลูกกี่คน
ครับ มีกรณีไหนบ้างครับ
กรณีง่ายๆก่อนนะคะ 1. ถ้าโหนดที่จะลบเป็นโหนดใบ leaf node คือไม่มีลูกเลย อันนี้ง่ายสุดค่ะ ก็แค่ลบมันทิ้งไปเลย แล้วก็บอกให้โหนดพ่อของมันรู้ว่าตรงนี้ไม่มีลูกแล้ว ชี้เป็นค่า null แทน
โอเค อันนี้ตรงไปตรงมา
2. ถ้าโหนดที่จะลบมีลูกแค่1โหนด ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวา อันนี้ก็ไม่ยากมากค่ะ เราก็แค่ให้โหนดพ่อของตัวที่จะลบเนี่ย ชี้ข้ามหัวมันไปหาหลานเลย คือชี้ไปที่โหนดลูกของตัวที่จะลบแทน
อ๋อ เหมือนบายพาสไปเลย
ใช่ค่ะ เหมือนต่อสายตรงไปหาหลานแทน
แล้วกรณีสุดท้ายล่ะครับ
3. ถ้าโหนดที่จะลบดันมีลูก2โหนด อันนี้จะซับซ้อนสุดค่ะ เราจะลบทิ้งเฉยๆไม่ได้ เพราะมันมีลูกสองฝั่ง โครงสร้างจะพัง
แล้วทำไงครับ
เราต้องหาโหนดอื่นในต้นไม้มาแทนที่ตำแหน่งของมันค่ะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเราจะไปหาโหนดที่มีค่าถัดไปตามลำดับ in order เรียกว่า in order successor มักจะเป็นโหนดซ้ายสุดของกิ่งขวา หรือบางทีก็ใช้โหนดที่มีค่าก่อนหน้า in order predecessor มาแทนที่ค่ะ
โห
พอเอาตัวแทนมาวางแล้วเราก็ค่อยไปตามลบตัวแทนนั้นออกจากตำแหน่งเดิมของมันอีกที ซึ่งการลบตัวแทนออกจากตำแหน่งเดิม มันจะกลับไปเข้ากรณีที่ 1 หรือ 2 ที่ง่ายกว่าค่ะ
โอ้โห แค่การลบนี่ดูมีรายละเอียดให้คิดเยอะเหมือนกันนะครับ สรุปแล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมาเกี่ยวกับโครงสร้างต้นไม้ โดยเฉพาะตัว binary search tree เนี่ยครับ ประโยชน์สำคัญสำคัญของมันคืออะไรบ้างครับ
หลักๆ เลยนะคะ คือโครงสร้างแบบต้นไม้เนี่ยมันช่วยให้เราจัดระเบียบข้อมูลที่มีลักษณะเป็นลำดับชั้น หรือข้อมูลที่ต้องมีการเปรียบเทียบกันอย่างเป็นระบบ แล้วก็มีประสิทธิภาพค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะ BST ที่มีกฎซ้ายน้อยกว่า ขวามากกว่าเนี่ยทำให้การค้นหาข้อมูล การเพิ่มข้อมูล หรือแม้แต่การลบข้อมูล ถึงแม้การลบบางกรณีจะซับซ้อนหน่อย แต่มันก็ทำได้รวดเร็วกว่าการเก็บข้อมูลแบบอื่น ๆ เช่น เก็บเรียงกันไปเรื่อย ๆ ใน list หรือ array ธรรมดามาก ๆ ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็วิธีการท่องเข้าไปในต้นไม้แบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแนวลึกหรือแนวกว้าง มันก็ช่วยให้เราสามารถดึงข้อมูลออกมาในลำดับที่เราต้องการ เพื่อนำไปประมวลผลหรือใช้งานต่อได้ตามความเหมาะสมค่ะ
แล้วในโลกเทคโนโลยีปัจจุบันมันถือว่าสำคัญขนาดไหนครับ เรื่องโครงสร้างข้อมูลแบบนี้
โอ้สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ สิ่งที่น่าสนใจคือโครงสร้างข้อมูลแบบต้นไม้เนี่ยแหละค่ะ มันเป็นพื้นฐานเป็นกระดูกสันหลังของระบบต่างๆ เยอะแยะมากมายที่เราอาจจะนึกไม่ถึงเลยนะคะ
เช่นอะไรบ้างครับ
ตั้งแต่เรื่องใกล้ตัวอย่างการจัดเก็บไฟล์ในคอมพิวเตอร์ของเราที่เป็นโฟลเดอร์ซ้อนๆกัน นั่นก็คือโครงสร้างแบบต้นไม้แบบหนึ่งนะคะ
อ๋อจริงด้วย
ไปจนถึงระบบฐานข้อมูลขนาดใหญ่ที่ใช้เก็บข้อมูลลูกค้า สินค้าหรืออะไรต่างๆ ก็มักจะใช้โครงสร้างคล้ายๆ ต้นไม้ เช่น B tree เพื่อช่วยให้ค้นหาข้อมูลได้เร็วๆ ค่ะ หรือแม้แต่ Algorithm ในปัญญาประดิษฐ์ AI บางประเภทที่ต้องมีการตัดสินใจเป็นขั้นตอน ก็อาจจะใช้โครงสร้างต้นไม้ช่วยในการหาคำตอบที่ดีที่สุดค่ะ มันอยู่เบื้องหลังเยอะมากจริง ๆ ค่ะ
เข้าใจเลยครับว่ามันเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากจริง ๆ ก่อนจะจากกันวันนี้ผมมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดเล่น ๆ กันดูนะครับ
ค่ะ
จากที่เราคุยกันเรื่อง binary search tree ว่าเวลาเพิ่มข้อมูลต้องเทียบค่าแล้วไปซ้ายหรือขวาตามกฎของมันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คำถามคือ ถ้าเราเปลี่ยนลำดับของข้อมูลที่เราจะใส่เข้าไปในต้นไม้ตั้งแต่แรกเลย เช่น แทนที่เราจะใส่ 50 ก่อนแล้วค่อยตามด้วย 80 30 40 อะไรแบบเนี้ย ถ้าเราเปลี่ยนลำดับเป็นใส่ 80 ก่อนหรือใส่ 30 ก่อน คิดว่าหน้าตาของต้นไม้ BST ที่สร้างเสร็จ มันจะยังเหมือนเดิมไหมครับ
แล้วถ้าหน้าตามันเปลี่ยนไปเนี่ย การเปลี่ยนแปลงนั้น มันจะส่งผลต่อความเร็วในการค้นหาข้อมูลในต้นไม้ต้นนั้นในภายหลังได้ยังไงบ้าง ลองเก็บคำถามนี้ไปคิดกันดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ